สวัสดีครับ ผมจ่าออฟจากสน Five Live วันนี้มารับหน้าที่จับตัวผู้ต้องหา นายกั้งวรกรครับ สายรายงานมาว่าเขามากบดานถ่าย MV ซิงเกิลแรก หลังจากออกจากบ้านเดอะสตาร์อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับตัวเขากัน
Yeah, come on. จับฉันคงต้องจับสักทีนะ จับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
สวัสดีครับ นี่คุณกั้งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
คุณกั้งนะครับ ผมขอจับตัวไว้ก่อนเลยได้ไหม
จับทำไมครับจับทำไมครับ
อ๋อเดี๋ยวเราคุยกันดีๆก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่ขัดขืนขนาดนี้เนี่ย ผมอยากจะถามคุณว่าเพลงนี้
ครับ
ชื่อเพลงว่าจับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
คุณอยากจับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากจับใครเป็นพิเศษอะครับผมก็อยากจับให้แฟนๆคลับนะครับผมจับตาดูกั้งใน MV แล้วก็ในเพลงนี้ครับผม
โอ้โหครับผมแล้วแรงบันดาลใจของเพลงนี้เนี่ยเกิดมาจากอะไรครับ
ก็แรงบันดาลใจอะครับคือมันพัฒนามาจากเหมือนบุคลิกของกั้งในหลายๆด้านครับผมแล้วก็อย่างคำว่าจับเงี้ยครับผมก็มาจากว่าเราเป็นคนที่แบบขี้เล่นบ้างแล้วก็แบบอาจจะมีในอันนี้เป็นในมุม character ก็จะมีแบบเซ็กซี่บ้างเท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยหาคำที่แบบว่าเอ้ยฟังดูแล้วกรุ้มกริ่มนิดนึงครับ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าจับใน MV นี้เนี่ยเป็นยังไง
ถ้าคุณตำรวจขอมาขนาดนี้นะฮะเราก็ต้องบอกนะครับผมอย่าง MV เพลงนี้นะครับก็จะไม่ใช่มีแค่กั้งครับผมก็จะมีแก๊งผู้หญิงแก๊งหนึ่งครับคืออยากแกล้งเราแบบว่าเอ้ยเขามีตรงนี้ให้ตรวจนะตรงนั้นอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่าเรื่องก็ดำเนินมาเรื่อยๆครับผม
ถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัย ถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ
ทำงานกับสาวๆเยอะขนาดนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับผม
ตอนแรกๆก็มีเกรงๆนะแบบหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องทำความสนิทด้วยอะไรด้วยใช่ครับ
ถ้าเป็นผมนะครับทำงานกับสาวๆนะครับไม่ต้องห่วงสบายมากเรื่องแค่นี้ <laughs> คุณกั้งเนี่ยมาสายเต้นขนาดนี้เนี่ย ขอดูสเต็ปคุณกั้งหน่อยได้ไหมครับ
ได้
จับฉันคงต้องจับสักทีนะ
เมื่อกี้คือจับอะไรครับ
ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ล
ถ้าดู MV จะรู้ครับว่ามันคือจับอะไรแล้วมันก็คือเป็นแนวไหนยังไงครับ
โอเคช่วงล้วงแคะแกะเดาของเรานะครับต้องมีคอนเซปต์หนึ่งนั่นก็คือการล้วงนั่นเองแล้ววันนี้นะครับผมเป็นตำรวจผมต้องหูไวตาไวล้วงของกลางมาได้หนึ่งอย่างนั่นก็คือ สิ่งนี้นั่นเอง เริบพลเมืองดีช่วยบอกเจ้าหน้าที่หน่อยครับว่าของสิ่งนี้คืออะไร
ฉันคงต้องจับสักทีนะจับท่าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับ
เราจะมาเฉลยกันนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไร และคำตอบก็คือ
คือ
อุปกรณ์ประกอบการเต้นใน MV ของคุณกั้งวรกรนั่นเองครับ
จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับท่าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
จับเป็นซิงเกิลแรกเดี่ยวของกั้งนะครับที่มีชื่อว่าจับนะครับผมก็เป็นซิงเกิลที่กั้งตั้งใจทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเต้นหรือว่าการอัดร้องเพลงนะครับก็อยากให้ทุกๆคนนะครับผมได้ติดตามครับเพราะว่าเพลงนี้ฮะจะอยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love The Star ด้วยครับผม
ขอขอบคุณนะครับสำหรับการมาสัมภาษณ์คุณครั้งนี้นะครับทางเราเนี่ยจะกักคุณไว้เป็นพยานต่อแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
จับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับ